สวัสดีครับ พบกับช่องครัวกุลวดี วันนี้มามาชมเทปย้อนหลังบัวขาวกับคายานซาเยฟนะครับหมายคู่นี้บัวขาวเจ็บหนักที่สุดครับ มาดูเกมการชกครับ มา มาเปิดเกมนี้แรกใส่ศอกกันครับซาเยฟ มีแผลแตกให้เห็นนะครับ มา มาครับ ต่อยซ้ายครับซาเยฟ ต่อยซ้ายครับ มารถถัง อ่าโทษครับบัวขาวครับ มา ซาเยฟสับศอกใส่บัวขาวยิ้มเลยนะครับ เห็นแผลแตกบัวขาว โอ้โห แกต่อยซ้ายครับ สับศอกซ้ายมาถล่มอย่างเดียวครับซาเยฟ สับศอกซ้ายครับ บัวขาวเดินครับ ทน มา ตึก มาเลย โอ้โห สับศอกขวามาไม่ถึงครับ บัวขาวหลบทัน แผลแตกให้เห็นนะครับ บัวขาวเจ็บไปครับไฟไฟนี้ แตกสี่แผลนะครับ มา พี่เลี้ยงต้องห้ามเลือดกันนะครับ มาต่อยกสองครับ บัวขาวเตะขวาครับ มาเอาคืนครับบัวขาวซาเยฟสับศอกไปอีกแล้วครับบอล ถีบไปบัวขาวเตะจะ เข่าขวาตรงนี้ครับ มา มา เตะขวาไปบัวขาว โดนสับศอกซ้ายคืนเตะขวาขึ้นไปครับ บัวขาวไม่สนโดนแทงซ้ายมาครับ บัวขาวคืนแข้งขวา แทงเข้าขวาครับบัวขาวมาถีบออกไปครับ คู่นี้ต่อยกันวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าห้าแปดนะครับ ประเทศจีน บัวขาวไฟนี้บัวขาวเลือดเจ็บที่สุดครับ มาดูเกมมันชก ใส่ศอกอย่างเดียวครับพกมีดคนละเล่มครับแลกกันบนเวทีครับซับศอกไปครับไซเย็บศอกซ้ายศอกขวาบัวขาวคืนเข่าครับ อือเอาบัวขาวคืนมาครับศอกมา จะศอกทีรันโรงเรียนไม่ถึงครับไซเย็บ บัวขาวแตกบนหัวก็มีนะครับเตะขวาครับบัวขาวไม่สนนะครับ ต่อยซ้ายคืนสับศอกซ้ายมาไซเย็บบัวขาวคืนด้วยศอกครับ อือศอกขวาตรงนี้นิ่งไปแล้วครับไซเย็บโดนมั่งแล้วครับ มาทีเอ็มไม่ว่าทีค่ายอย่าโวยครับโดนอีกแล้วศอกขวาครับ มาแทงเข่าขวาครับต่อยซ้ายขวาอีกแล้วบัวขาว มา อย่าโวยครับแทงขวาไปครับ มา บัวขาวนี่แน่นอนครับ เอาเอาคืนครับ โอ้โหแตกครับไซเย็บแตกกลางหัวแล้วโดนศอกเขา โดนศอกของบัวขาวไปสักพักนะครับมาไซเย็บเอามา ลุยครับโอ้โหเลือดสนั่นเวทีครับตอนนี้ มันจริงๆครับคู่นี้แทงขวาครับบัวขาว ไซเย็บสับศอกซ้ายมาต่อยซ้ายคืนครับไซเย็บ เข้านะครับบัวขาวไม่สนครับ โอ้โดนตบศอกไปครับขวา บัวขาวด้วยศอกตะกี้นะครับ โดนหักเหลี่ยมแทงมา มา เลือดสนั่นเลยครับ ตบขวามาครับไซเย็บบัวขาวเดินเข้าหาครับตี เสียวว่าใครใจอ่อนเนี่ยมา มา เดินเข้าหาครับบัวขาว ตี ปากเปิกฉีกมาแล้วครับบัวขาวโดดเท้าครับ ต่อยกันไว้ครับแยกออกมา เลือดทั้งคู่ครับ เอาหยุดได้ไงครับ เออหยุดเองเฉยไม่ได้ครับแหมกรรมการต้องสั่งหยุดเท่านั้นครับอย่าโวยครับอย่าโวย บัวขาวเดินครับ ศอกหิรันนวลแผ่นดินครับ แกกระสับศอกคืนมาเหลี่ยมนี้ครับเตะคืนไปขวาโอ้โห มาโอ้ยโดนดักศอกครับบัวขาว หมดยกครับ ยอดครับมาเสียวไส้จริงคนนี้ เลือดเป๊ะต่างคนต่างโดนนะครับ มาต่อยกสุดท้ายครับ พี่เลี้ยงห้ามเลือดดีๆมากไม่มีเลือดนะแต่สลีนโปะ มาแกมาถึงแกก็ใส่ศอกครับไซเยฟ บัวขาวเดินแล้วครับ เลือดออกเยอะนะครับบัวขาวมาเลี้ยวแรงอาจจะถดถอยบ้างครับไซเยฟต่อยซ้ายครับบัวขาวมา ไซเยฟเตะแม่โดนครับโดนบัวขาวเตะซ้ายเตะขวาดอกนี้ครับ เตะหนักนะครับบัวขาว มา มา เตะขวาคืนไปครับ เตะซ้ายคืนมา เหลี่ยมนี้มาติดเชือกครับแยกเขา มา ห้ามเลือดดีๆครับเลือดจะไม่ออกนะครับบัวขาวสับศอกขวาอีกแล้วครับไซเยฟมาแกเล่นของคมอย่างเดียวนะ อืมนั่นไงโดนมั่งเลยโดนบัวขาวมั่งครับ ศอกนี้พิษส่งร้ายนี่มา มาต่อยซ้ายไม่โดนครับขวาคืนอุ้มไปตี ทิ้งไปเลยครับ แข็งแรงทั้งคู่ สุดมันครับคู่นี้ ปีห้าแปดนะครับปีนี้ต่อยที่ประเทศจีนครั้ง มากอด ทำอะไรไม่ได้ครับ มา ตีเข้าขวาเข้าไปครับบัวขาว มาตบซ้ายหลบทันนะครับบัวขาว ตีเข้าขวาไป เลี้ยวแรงอาจจะถดถอยนะเพราะเลือดออกเยอะนะครับบัวขาว มา สุดยอดครับคู่นี้ ต่อยซ้ายครับนี่สับศอกคืนครับศอกขวา บัวขาวได้สับศอกขวาขึ้นไปดอก ให้ได้เสียวมากครับ โอ้โหเลือดออกมาแล้วครับบัวขาวเตะขวามาครับ ไม่เอ้ากระโดดทำอะไรครับไซเยฟมา มาเอาไหมครับ โอ้ให้ดูเลือดกันนะครับห้าม ให้แพทย์สนามดู โอ้แดงเฉือด หายใจไม่ถึงนี่ ทำใจหน่อยนะครับคู่นี้สุดมันครับ ไซเยฟนี่สมัยนั้นอายุแค่ยี่สิบสองปีนะครับห่างจากบัวขาวเป็นสิบปีสิบกว่าปีได้ครับ ต่อยกันในสะบันกันแหลกนะครับ บัวขาวก็ไม่ยอมนะครับมา สู้ ใจเพชรอยู่แล้วครับประเทศไทยหัวใจเพชร สู้ยิบตาไปเลือดแดงฉานมาครับทั้งตัว สายเย็บก็แตกนะครับแตกกลาง กลางกระหม่อมครับเห็นยกที่สองเลือด เดี๋ยวบัวขาวเตะขวาเข้าไปครับสายเย็บจะซึนคืนหมัดซ้ายไม่ถึงครับ มา เตะขวาเข้าไปคืนมา เตะขวาเข้าไปครับบัวขาว เดินได้ใจครับต้องเตะสกัดนี่แหมศอกไม่ถึง ปลายยกนะครับ มา สายเย็บเดินบ้างครับเป็นฝ่ายเดินโอ้โหแกสับศอกซ้ายทิ้งทวนหมดเวลาครับหมดยก วันนั้นก็สายเย็บ เป็นฝ่ายเอาชนะ บัวขาวไปนะครับสุดมันครับโอ้โห เจ็บทั้งคู่นะครับหลังจากนั้นสายเย็บก็ ไม่สามารถร่างกายฟื้นไม่ทันไม่สามารถไปต่อยชิงรุ่นนี้ได้นะครับที่ผมจำได้ก็คือทำให้ผู้ต่อสู้ของสายเย็บเอาถือเข็มขัดไปเลยนะครับ พอต่อยกับบัวขาวแกก็เจ็บนะครับบัวขาวก็เจ็บ ร่างกายฟื้นไม่ทันนะครับ เอาขอเสียงกำลังใจจาก นี่ครับหัวใจเพชรสู้ยิบตาครับวันนั้นมา เสียท่าครับโดนศอก เลือดออกเยอะไปหน่อยครับขอบคุณครับ